ถ้าคุณเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ชีวิตของคุณจะเป็นยังไง จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนี่คือพลังงานรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบจากไพ่เล่าเรื่องไปพร้อมๆกันค่ะว่า ถ้าหากคุณเลือกในการที่จะจบ เลือกในการที่จะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองเนี่ย ชีวิตของคุณหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ในเวลานี้ก่อนนะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ใบแรกนะคะ The Temperance คุณกำลังพยายามในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ คุณพยายามในเรื่องของการกลับมาโฟกัส กลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น ถามว่าใจคุณน่ะมันลืมคนเดิมหรือยัง บอกเลยค่ะว่ายัง แต่ด้วยความที่ว่าคุณไม่อยากจะรอ คุณไม่ได้อยากจะอยู่ในจุดนั้นอีกต่อไปอีกแล้ว ถามว่ายังมีความรอลึกๆในใจไหม ยัง ยังมีความรู้สึกที่มันยังมีความเป็นตะกอนความรู้สึกอะ แต่ถามว่าคุณยังอยากจะนั่งจับเจ้าหรืออยู่ในจุดแห่งความเศร้าแบบนี้ไหม ถ้าพลังงาน Temperance มันขึ้นใบแรกอะ มันคือการที่คุณอะ move on ไปได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ มันแค่ยังมีตะกอนในใจเหลือเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ในขณะนี้นะคะ คุณน่าจะเริ่มเปิดโอกาสตัวเองในการลองมองหาใครหรือลองเปิดโอกาสในการลองคุยกับใครแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้แบบเปิดโอกาสในการหาใคร อัศวินถือเหรียญเนี่ย มันคือการที่คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน และตอนนี้น่าจะไปได้ดีด้วยนะคะ ชีวิตอาจจะแบบมีการเดินทางบ่อยขึ้น และยิ่งเดินทางยิ่งได้เงินด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณหลังจากนี้เนี่ยชีวิตของคุณมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โห เนี่ยเพิ่งพูดไปว่าถ้าเดินทางแล้วยิ่งได้เงิน กลับมาโฟกัสตัวเองเนี่ย คุณกำลังมีปัญหาหรือว่าการติดขัดเรื่องของการเงินปะ คุณจะอยู่ในจุดของการหล่อสวยและรวยมากนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาเรื่องเงิน คุณไม่ต้องเอาเงินไปเปย์ใครแล้วค่ะ คุณจะเอาเงินมาเปย์ตัวเอง มาดูแลตัวเอง มาลงทุนกับตัวเอง และคุณสามารถที่จะกลับมาอยู่ในจุดของการสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ โอ้โห เนี่ยนะคะ คุณกลับมาอยู่ในจุดของการรักตัวเองมากๆเลยนะคะ คุณเลือกในการที่จะจบกับความหวังกับการที่คุณแบบทิ้งคุณค่าตัวเองในเมื่อวานหรือเมื่อก่อนเนี่ยออกไปนะคะ คุณจะอยู่ในจุดของการกลับมารักตัวเอง คุณจะ ยทำไมคุณเป็นคนที่แบบ พอ move on ได้คุณแบบเหมือนเหมือนกลายเป็นว่าคุณอยู่ในเวอร์ชั่นที่แบบดีขึ้นพัฒนาขึ้นและคุณฉลาดขึ้นด้วยคุณเลือกในความสุขของตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยความที่คุณน่ะพยายามจมพยายามรอ มันเหมือนอยู่ในจุดหนึ่งที่เราไม่ได้เป็นตัวเองแต่เพื่อฝืนตัวเองเพื่อความสัมพันธ์หนึ่งอะ พอเราอยู่ในจุดนั้นอะแล้วเราออกมาได้อะเราจะไม่หันกลับไปมองอะแล้วคุณจะอยู่ในจุดที่แบบโคตรรักตัวเอง คุณจะกล้าตัดสิ่งไหนที่มันไม่ใช่ออกจากชีวิตคุณจะไม่ยอมเสียเวลากับสิ่งนั้นอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างที่ toxic ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกไม่มีความสุขอะ คุณจะกล้าตัดมากยิ่งขึ้นเพราะคุณจมกับความทุกข์มานานแล้วไงคะ คุณจะไม่อยู่ในจุดของการที่ทรมานตัวเองอีกต่อไป อย่างที่บอกค่ะพอคุณเหมือนกับ คุณน่าจะอยู่ในจุดของการที่แบบจมความทุกข์อยู่ในจุดเหมือนแบบซอมบี้มานานอะพอคุณแบบเลือกในการที่จะไม่เอาแล้วฉันจะรักตัวเองฉันจะกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งอะ คุณฟื้นฟูตัวเองอะแล้วคุณกลับมาโฟกัสตัวเองด้วยจิตใจที่แบบ ด้วยจิตใจที่พยายามในการดึงตัวเองขึ้นมา คุณใช้พลังงานค่อนข้างเยอะมากเลยนะแล้วคุณแบบกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วคุณสร้างทุกอย่างมาด้วยตัวเองได้อะ อูรู้สึกว่าคุณจะอยู่ในจุดของการภาคภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าเมื่อเราอยู่ในที่ที่เป็นของเราเรากลับมามีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นพลังชีวิตเนี่ยมันจะกลับมาอยู่ในมือคุณค่ะ ไม่ใช่ให้ใครมาตัดสินคุณเหมือนเมื่อก่อนคุณจะไม่ด้อยค่าตัวเองอย่างเด็ดขาดเพราะคุณเคยอยู่ในจุดที่ด้อยค่าตัวเองจนคุณรู้สึกแบบ เกลียดตัวเองอะแต่ตอนเนี้ย คุณดูไพ่แต่ละใบสิอันนี้คือสับไพ่ใหม่เลยนะแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้ไพ่มันเรียงร้อยกันมากว่าแบบ คุณจะอยู่ในจุดของการที่แบบอุดมสมบูรณ์เรื่องเงินเรื่องชีวิตเรื่องความสุขและคุณจะหวงแหนความสุขของตัวเองมากขึ้นเยอะมาก กล้าตัดอะไรในสิ่งที่มันไม่ใช่ออกไป คนไหนคุยแล้วไม่โอเคตัดค่ะจะไม่คลาคาซังอีกต่อไปคนไหนที่เป็นจุด toxic ในชีวิตคุณจะกล้าตัดแบบ ตัดเร็วมากนะคะไม่อยู่ในจุดของการโง่และเสียเวลาอีกต่อไปคุณคุณกลายเป็นคนที่ฉลาดแล้วกล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้นนะคะชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนจะ ทุ่มเทให้กับการสร้างคุณค่าตัวเองให้กับเงินและงานนะคะ คุณรู้แล้วว่าการที่คุณพึ่งพาตัวเองไม่ได้คุณอยู่ในจุดที่มั่นใจไม่ไม่ไม่ได้มั่นใจในตัวเองอะ่ะมันมัน drop down มันแย่แค่ไหน อยากได้อหังสาใหม่หรือเปล่าคะไม่ว่าจะเป็นรถบ้านคอนโดอะไรอย่างเงี้ยคุณมีโอกาสที่จะได้นะแล้วคุณมีโอกาสในเรื่องของอนาคตที่แบบ โอเคขึ้นมามากๆด้วย โอ้โหคุณรู้ไหมว่าในจุดที่คุณแบบ going up หรือพยายามผลักตัวเองขึ้นมา คนที่คุณลืมไปแล้ว คนที่คุณแบบไม่ได้สนใจอีกต่อไปอ่ะคนเก่าๆทั้งหลายอ่ะมันจะนึกถึงคุณมันจะมาส่องคุณหนักมากเนี่ยสองเหรียญเนี่ยมันเป็นพลังงานแห่งการแบบหวนคืนและเสียดายแล้วคนเก่าจริงๆด้วย ทำเป็นเล่นไปไม่ใช่คนใหม่มันเป็นคนเก่าที่มีความเสียดายคุณและอยากได้คุณกลับมาค่ะ ทำไมคุณเริ่มต้นตัวเองได้ดีขนาดนี้คะเนี่ยทำไมคุณคุณยังแต่ก็อย่างว่าเนาะคนเราถ้ามันไม่ได้อยู่ในจุดที่มันดิ่งดาวหรือสภาพแย่มากๆอ่ะมันจะไม่ได้คิดได้หรือพัฒหรือทนสภาพตัวเองไม่ได้จนต้องพัฒนาตัวเองอ่ะ หมอรู้สึกว่าคุณจะอยู่ในจุดนั้นอ่ะจุดที่ตกต่ำที่สุดแล้วคุณ going up ขึ้นมา หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เนี่ยคนเก่ามาเสียดายคุณแล้วถามว่าคุณจะได้ลงเอยกับใครล่ะในเมื่อคุณสวยหรือว่าหล่อเลือกได้เบอร์นั้นแล้วอ่ะ คุณไม่เอาคนเดิมค่ะ คุณจะมีคนเข้ามามอบความจริงใจให้กับคุณ คนนี้ เขาเขาจะอยู่ในจุดของการดูแลคุณเปย์คุณ นะคะ เขาเป็นคนใหม่จริงๆด้วยอาจจะมาจากเรื่องงานหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะนะ จะไม่ได้อยู่ในจุดของการมาเกาะคุณกินเหมือนเมื่อก่อนด้วยเหมือนแบบคุณเจอคุณจะต้องไปเปย์เขาไปโฟกัสที่เขาเนี่ยคนคนนี้นะคะเขาจะมาใส่ความพยายามกับคุณเขาจะมามอบความจริงใจให้กับคุณ คุณจะอยู่ในจุดของการเป็นคนที่เลือกได้ โอ้ไพ่เหรียญคือเยอะมาก ใครที่อยู่ในจุด drop down ตัวเองแล้วรู้สึกว่าชีวิตของฉันไม่ไปไหนสักที ออกมาจากสถานการณ์เดิมๆเถอะค่ะชีวิตของคุณมีอะไรแบบดีๆอีกเยอะมากนะ เออนะคะเนี่ยมีคนเข้ามาให้คุณเลือกแล้วคนใหม่อ่ะดูดีมากๆเลยอ่ะ แต่คุณน่ะจะอยู่ในจุดของการที่ รอคอยเวลาแล้วก็ทดสอบใจของคนใหม่ แต่ความเป็นคู่ความเป็นความแบบเขาเรียกว่าคนที่คู่ควรน่ะ มันจะทำให้คุณ พบรักใหม่ แล้วรักใหม่มันเป็นอะไรที่มัน work มากนะคะคุณไม่ต้องพยายามคุณได้เจอคนที่คู่ควรคุณได้เจอคนที่ศีลเสมอกันแล้วเขาอะ จริงใจกับคุณและอยากจะมีอนาคตร่วมกับคุณค่ะ พลังงานหน้าไพ่คือดีมากแบบ มากๆอ่ะ มันมันแค่เริ่มในการที่เราอ่ะกลับมารักตัวเอง อยากจะมอบความปรารถนาดีทุกอย่างในชีวิตให้กับตัวเองอ่ะ แค่นี้แล้วคุณดึงตัวเองขึ้นมา ศักยภาพที่มันฝังอยู่ในตัวคุณน่ะ มันมีเยอะมาก ดึงเอามันดึงมันออกมาใช้ค่ะ แล้วชีวิตของคุณจะไปได้ไกลอีกเยอะมาก